สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ก็เจอผมอีกเหมือนเดิมนะครับ เอกสายหมุน แล้วก็สำหรับในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปที่เพื่อนๆหลายๆคนรอคอยนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องการเก็บ basic พื้นฐาน การหันหัว นะครับ ไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้ แต่ว่าจะอยู่ในลักษณะคือหงายท้อง นะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็น X360 นะครับ ในการทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เกี่ยวกับ การหงายท้อง คราวที่แล้วเนี่ย ผมทำ flip หนีตายนะครับ แล้วก็ hop หงายท้องเอาหัวหันหาตัวนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆที่จะก้าวเข้ามาทำ หงายท้อง ได้ในท่าแรกเนี่ย ก็จะต้องไปทำใน simulator ก่อน Simulator คืออะไร simulator ก็คือเป็นการทดลองนะครับ ก็คือเป็นการที่ เราใช้รีโมทคอนโทรลนะครับ ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือ PC นะครับ แล้วก็ติดตั้งโปรแกรมเข้าไปนะครับ โปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมทดลองนะครับ คือถ้าเราก็ไปฝึก hop ในคอมก่อนนะครับ ใช้รีโมทบังคับ มันก็จะเห็นเป็นแบบเหมือนเกมนะฮะ มันจะมีเฮลิคอปเตอร์อยู่ในหน้าจอนะครับ ให้เพื่อนๆได้ลองหัดบิน ถ้าเกิดว่าตกขึ้นมาเนี่ย เราพลาดตกนะครับ เราก็ไม่ต้องเสียตังค์ซ่อมนะครับ เราก็ไม่ต้องเสียตังค์ซ่อมแล้วก็เริ่มใหม่ได้เลยนะครับ เอาจนกว่าจะได้แล้วเราค่อยมาทำของจริง เพราะว่าการทำของจริงเนี่ย ถ้าเราพลาดนะครับ เราก็จะเสียทั้งเงินค่าอะไหล่เสียทั้งค่าช่างเซ็ตซ่อมนะครับ แล้วก็เสียในเรื่องของ mechanic ฮอต่างๆ เราก็ต้องมาปรับจูนใหม่ ในการตกแต่ละครั้งเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเอา blade มาใส่แล้วบินต่อได้เลยนะฮะ ก็คือ จะต้องมีการเปลี่ยนอะไหล่นะครับ ถ้าเกิดแบตเสียหายเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนแบตด้วยนะครับ คือตกแต่ละครั้งเนี่ยมันมีความเสียหายแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะก้าวเข้ามา 3D เนี่ยจะต้องทำใจในเรื่องของการที่ฮอเราต้องตก นะครับ ถ้าเกิดว่าฮอเราตกเนี่ย เราจะต้องควักเงินในกระเป๋าแล้วนะครับ ในการ ซื้ออะไหล่ต่างๆนะครับ อะไรที่มันเสียหายเราก็เปลี่ยนไปตามความเสียหายนะครับ ส่วนอะไรที่เราไม่เสียหายเราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมัน ตอนนี้ในเรื่องของการ บิน hop หันหัวไปทาง เดี๋ยววันนี้ผมจะทำเป็นหันหัวไปทาง เอาคนถนัดขวาก่อนนะครับ คนถนัดขวาเนี่ย ก็จะต้องหันหัวไปทางขวา ถ้าเป็นลักษณะหงายท้องนะครับ แต่ถ้าเป็น normal เนี่ยก็จะหันหัวไปทางซ้าย นะครับ คนที่ถนัดขวาก็รู้ดีกันอยู่นะครับหงายท้องเอาหัวหันไปทางขวา เป็นวันนี้ผมจะทำเป็นท่านี้เป็นท่าแรกนะครับ ส่วนในเรื่องของการหันหัวไปทางขวาเนี่ย อันดับแรกเพื่อนๆก็ต้องหันหัวเข้ามาก่อนนะครับ เพื่อที่จะค่อยๆหันหัวไปทางขวา นะครับ ถ้าเราหันยังไม่แข็งแรงแล้วก็หันหัวกลับเข้ามาก่อน ท่านี้จะเป็นท่ายืนพื้นที่เราต้องทำนะครับ คือหันหัวเข้ามาหาตัว แล้วเราก็ลองหันหัวไปทางขวา ถ้าไม่ได้ปุ๊บหันกลับ แล้วก็ค่อยหันไปใหม่ ไม่ได้หันกลับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปรับชมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้เห็น ตัว วิทยุด้วยนะครับ วันนี้ผมใช้ X360 ในการทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ในเรื่องของการหงายท้องหันหัวไปทางขวานะครับ หงายท้องหันหัวไปทางขวา เริ่ม ตอนแรกเราก็ฮอปขึ้นมาแบบเป็น normal ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการวอร์มสภาพของประสาท ของเรานะครับ แล้วก็หมุนนิดหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการวอร์มนะครับ เหมือนการที่เราจะไปเตะบอลนะฮะ เราก็ต้องมีการวอร์มก่อนนะครับ ก่อนจะไปลงแข่งอย่างเงี้ยไปถึงก็ไปลงเลยก็ไม่ได้นะครับ ก็จะต้องมีการวอร์มนิ้ววอร์มประสาทของเราก่อนนะครับ หันหัวสี่ทิศ normal ก่อนนะฮะ ตอนนี้พอเราพร้อมแล้วนะครับ เราก็หงายท้องได้เลย แล้วก็ flip หน้านะครับ เปิด idle ก่อน flip หน้าเหมือนที่เราเคยทำตอนในคลิปที่ถัดที่แล้วมานะครับ หันหัวเข้ามาหาตัวก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ พอเราหันหัวเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ลองหันไปทางขวาดูนะครับ ถ้าไม่ได้เราก็หันกลับมานะครับ นะครับ ทำแบบนี้นะครับ ถ้าเรารู้สึกอึดอัดนะครับ ก็หันหัวเข้ามาหาตัวก่อน นะครับ เพื่อที่จะ หันหัวไปทางขวานะครับ แบบนี้ หันหัวเข้ามานะครับ เครียดๆก็หันหัวเข้ามา หันหัวไปทางขวาใหม่นะครับ ครับ หันหัวเข้ามานะครับ หันหัวไปทางขวานะครับ หันหัวเข้ามานะครับ ทำอยู่สลับไปสลับมาแบบนี้นะครับ ถ้าคนที่ถนัดขวานะครับ จะทำท่านี้ได้ก่อนนะครับ ที่จะหันหัวไปทางซ้ายนะครับ แบบนี้นะครับพร้อมอยู่กับที่ พยายามให้ฮอมันอยู่กับที่ให้ได้นะครับ อย่าให้ฮอมัน ไหลไปไหลมานะครับ พยายามคุมให้อยู่นะครับ หันเข้ามานะครับ ถ้าเราเบสิกแน่น ยังไงก็ตกยากนะครับ กันได้หมดทุกท่า ตกยาก หันหัวไปทางขวา หันหัวเข้ามานะครับ เครียดมากก็กลับไป normal ใหม่ก็ได้นะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็เริ่ม flip ใหม่ เอาหัวเข้ามา เอาหัวเข้ามาก่อน แล้วก็หันหัวไปทางขวาใหม่นะครับ ท่านี้จะใช้เวลาน่าจะอยู่ที่ประมาณสักถ้าคนที่จะเอาแม่นๆจริงๆเนี่ย ผมว่าไม่ต่ำกว่า1 เดือนนะครับ แต่ถ้าคนที่ทำแบบว่า ชั่วครั้งชั่วคราวก็ผมว่าน่าจะอาทิตย์หนึ่ง ก็น่าจะพอได้แล้วล่ะ แต่ว่าก็จะได้แบบว่าแบบจะไม่อยู่ต่ำอย่างนี้นะครับ ก็จะสูงๆหน่อย นะครับ เอาหัวหันเข้ามานะครับ เอาหัวหันไปทางขวานะครับ เครียดมาก flip หน้าไปใหม่นะครับ hop เยอะๆนะครับ hop เยอะๆ basic จะได้แน่นๆนะครับ hop เยอะๆ เราอาจจะมีแบตสัก 2-3 ก้อนนะครับ2 flight แรกเนี่ยเราก็มาฝึก hop เก็บพื้นฐานส่วนก้อนสุดท้ายก็เอาไว้บินแบบปล่อยผี ปล่อยไข้ปล่อยอะไรตามสไตล์ของเราประมาณอย่างนั้นนะฮะ hop หันหัวไปทางขวานะครับ เวลาผมเล่นนะตาผมจะมองฮอนะฮะตาผมจะไม่มองวิทยุแน่นอนนะครับ ไม่มองนิ้วแม้ไม่มองนิ้วแน่นอนนะครับ โอเคหันหัวเข้ามาหันหัวไปทางขวานะครับ หันหัวเข้ามาหันหัวไปทางขวานะครับ ท่านี้จะเป็นท่าที่2นะครับ แบตหมดแล้วนะฮะ โอเค ครับผ่านไปนะครับกับการเก็บ basic หันหัวไปทางขวาแบบเป็นท่า หงายท้องหรือเรียกว่า invert นะครับ invert เนี่ยก็คือเป็นการหงายท้องนะครับส่วน normal ก็คือเป็นการบินแบบธรรมดาแบบนี้นะครับถ้าเป็น invert ก็คือแบบนี้ นะครับผมจะเรียกเป็นว่า invert แล้วกันนะครับ invert หันหัวไปทางขวานะครับ ก็คือถ้าคนที่ถนัดขวาเนี่ยก็จะ รู้คือว่าทำได้นะครับแต่ในตอนที่จะหันหัวไปทางขวากับหันหัวเข้ามาเนี่ยมันจะต้องเป็น rudder ขวานะครับ อาจจะต้องมีการสับสนนิดนึง <laughs> ขนาดผมเองผมยังสับสนแต่ก็ตั้งสติหน่อยนึงก็โอเคหันไปหันมาได้นะครับ ก็หันหัวไปทางขวาแต่ในคราวหน้าเนี่ยผมจะทำเป็นหันหัวไปทางซ้ายนะครับ ถ้าหันหัวไปทางซ้ายเนี่ยคนที่ถนัดขวาเนี่ยจะบอดแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าบอดยังไงก็บอดหันหัวไปทางซ้ายเนี่ยบอด จะต้องมาเก็บใหม่นะครับแต่ว่า เพื่อนๆลองไปทำใน simulator ก่อนนะครับเพื่อป้องกันการตกนะครับลองทำสักวัน2วันนะครับลองทำแล้วก็ลอง คึงฮอไปมานะครับให้ฮอเนี่ย มันอยู่ในท่าที่แบบว่าเรา สามารถที่จะคุมได้นะครับแล้วเราค่อยมาทำของจริงตอนที่ทำของจริงอ่ะเราต้องทำสูงๆก่อนนะครับให้ฮอมันอยู่สูงๆก่อนอย่าเพิ่งไปทำต่ำๆอยู่ตรงหน้านะครับถ้าเกิดว่ามันพลาดตกขึ้นมาเนี่ย หรือว่าเราหลงเราจะแก้ไม่ทันนะครับเราทำสูงๆก่อนพอเราเกิดความแม่นยำความชำนาญแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆลดฮอต่ำลงมาให้อยู่ในระดับหน้าของเรานะครับเราก็จะสามารถที่จะฮอปหันหัวไปทาง ขวาได้นะครับ ก็เดี๋ยวในคราวหน้านะครับหันหัวไปทาง ซ้ายนะครับหงายท้องยังไงก็ติดตามรับชมนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ก็มีสาระดีๆแบบนี้มาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไป ก็จะทำเป็นแบบหันหัวไอ้หันหางเข้ามาหงายท้องนะครับ ก็จะยากไปอีก step หนึ่งนะครับ แล้วก็เริ่มมาหมุนช้าๆกันรอบทิศแบบหงายท้องนะครับ เป็น rudder ซ้ายนะครับ ส่วน rudder ขวาผมก็กำลังฝึกอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ กับ basic พื้นฐานแบบนี้นะครับ ยังไงก็ติดตามรับชมฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยหรือกดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ